อยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยเสาหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง มีเรื่องจริงหรือฉันพา ตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง สวัสดีค่ะน้องบัวนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดีห่วงใยโยบนะคะ ฉันรักเธอคือเรื่องจริง โยบซึ่งน้ำใจตอนโยบโดนป่วนโยบไม่รู้เรื่องนะคะ ทุกคนก็ต่างช่วยเหลือโยบนะคะ เต้งๆ เต็งๆนะคะเขาตื่นนะคะเขารีบดูเต็งๆนะคะ น้องเขาตื่นขึ้นมานะน้องติ๊งๆนะคะแล้วก็ห่วงน้องติ๊งๆเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ให้พออยากอ่านเพลงนะคะน้องบัวนะคะสวัสดีค่ะพี่บุญนำนะคะสวัสดีนะคะพี่บุญนำที่มาทักทายน้องเด้อนะคะพี่ติ้มบุญนำนะคะ เราก็ไม่ได้ไปหาพี่นิดวีบนะไม่รู้พี่นิดเป็นยังไงมั่งเนาะ น้องบอกว่าสวัสดีทุกท่านนะคะน้องสว่างคุณบุญนำนะคะเจ๊เปิ้ลก็ไปชมสาวหลักเมืองบ้านเจ๊เช็คมากค่ะนะคะขอบคุณนะคะเจ๊เปิ้ลนะคะพี่บุญนำคุณละไม้นะคะพี่จิตรภาก็ สวัสดีค่ะย่าโอบนะคะเราให้ไปเจอพี่จิตรภาหน่อยเนาะ เราใส่ไปเสียไว้ก่อนนะคะ เราพูดไทยว่าคุณย่าอบเอารถจอดไว้นะคะ ไปเดินเที่ยวบึงโขง มึงคงลงก่อนนะคะไปทำการบ้านส่งพี่ปาถูกก่อนค่ะโอเคนะคะขอบคุณนะคะน้องบัวนะคะ สวัสดีค่ะพี่จีดาภานะคะน้องหนิงทักทายพี่จีดาภาพี่จีดาภาก็เริ่มยี่ห้านะคะขอบคุณนะคะพี่ติ๋มก็พี่จี้ไว้ไว้เจ๊เปิ้ลก็สาวผู้ไทยสวัสดีค่ะสาวผู้ไทยน้องบัวก็สวัสดีค่ะเจ๊เปิ้ลชวนกินหายไปไหนคะคิดถึงนะคะนะคะ เพิ่งมานะคะ มาเพิ่งมาใหม่นะคะ เอ็ดกาแฟก็เลิฟเลิฟมานะคะพี่บุญนำก็ไหว้ไหว้สวัสดีสาวผู้ไทยนะคะเอ็ดกาแฟก็ เลิฟเลิฟมานะคะขอบคุณนะคะสาวผู้ไทยสวัสดีค่ะพี่จีรภาน้องสว่างคุณจีรภาไว้ไหว้นะคะพี่บุญนำพาเที่ยวพาชมนะคะทักทายเอ็ดกาแฟไหนกาแฟก็ คุณบุญนำนะคะ ฝากจับไม้จับมือกันไปเด้อนะคะกาแฟก็เลิฟเลิฟมานะคะ เดี๋ยวจะลงนะคะทุกท่านเนาะ ขอบคุณ ที่อยู่ข้างบนนะคะวิ่งรอบช่วยดูโยบนะคะว่าจะมีใครป่วนไหมนะคะ ขอบคุณนะน้องตานะคะ น้องตาไม่สบายหายดีหรือยังเนาะนะคะบ๊ายบายนะคะน้องพรนะคะดึกแล้วเนาะ มาร้องเพลงสุริยันจันทราให้น้องตาแล้วก็จะลงนอนนะคะทุกท่าน เดี๋ยวนะเพลงอะไรเนาะ จะนึกก็เอ๊ะแค่ดีค่ะนะคะสุริยันจันทรา ตัวไกลใจเหงานะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะทุกท่านนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ลองตัวไกลใจเหงาจบเราก็จะลง